แหละ มาหาดมมาหาเช็ดใส่กันนะ ช็อกโกแลตโตบักใหญ่เลย ช็อกโกแลตก็ได้ ต้นกล้วยมันแห้วแล้ว มื้อวานมันยังสด แต่บ่เอาลงมาซะละ ลงมาแล้วพู้น แล่นมาราธอน เบิ่งหมูน้อยมันก็กิ้งกิ้งกิ้ง เออ เออ มันฮ้อน เฮาบ่อยากลงมา หมูก็ได้ ฝนก็ตกจ้าแล้วก็แห้ง น้ำสระสิมันฮอดแห้งแล้วบ่ หมูมันก็เฮาบ่เป็นตาไปหาอยู่หากิน มันฮ้อนคือกันกับคน รอแต่คนมาให้อาหารอย่างเดียว มันบ่ลงไปหากินเลย ฮ้อนหลาย มันก็คือกันกับคนเด้ มันก็ได้ ต้มต้นกล้วยลงให้กินมัน หมูน้อยก็ฮะ เอา เข้าโคม ต้องเฮ็ดทางน้อยให้แหละ มันยังฮ้อนอยู่บ่ ผักต้มหญ้า มันยังฮ้อนๆ อุ่นๆ อยู่ หมูน้อยกินเฮาบ่ได้ ว่าสิเอาอันตัวห้างอันยางรถยนต์นั้นลงมาก็บ่ได้ พาสิเอาลงมา ใส่น้ำให้ไก่ หิ้วน้ำขึ้นไปให้ไก่ เอามานั้นนะ หมากนัดนั่นแหละมาให้ก็ได้ ก้างหมากนัด เอาเกี่ยวหมู่นี่บ่ได้กินแล้ว เอา ขังหมู่อยู่นี่ละเพิ่นหา
ใหญ่กว่าหมู่อีก
เออ อันนั้นไปกินผู้แก่นหัวบักนัดพุ้นผู้
หมูแม่คือมักใหญ่กว่าหมู่
เอาโตที่มันได้โตแรกก็ใหญ่กว่าหมู่เลยโตนั้นน่ะ ได้ก่อนหมู่
เถิกมันคือน้อย แม่ตัวนี้ก็ใหญ่ หมูเถิก พอขายได้ส่ำนี้นะ 500 500
ยังบ่ฮอดเดือน
เออ มันก็ได้
มันคือน้อยแท้หมูน้อย หมูใหญ่สิแม่นแน่หมูแม่สิ โอ้ย เล็กตักกะไปตักอันกาบนั้นมาให้ ไปตักควันหมากนัดกับมันหมากม่วง ในหมากม่วงมันก็หือมองบุดบุยา เฉพาะมัน เอ๊ะ โอ้ย อีแหล่เหยียบตีนกู อีแหล่เอ้ย เจ็บเด้ โอ้ย ถอยมาเหยียบตีนกัน อันเด้ คุอันนั้นเด้นะ มันลุมันเลยบ่ ซ้ำตักมาขึ้นไปใกล้สิก็ได้ เอากินต้มกล้วยนี่ ต้มต้นกล้วย แห่นแต่ในหมากม่วงหั้นแหละ นั่นก็ได้ มาหยาลูก ไป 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 มาหยาลูก โอ้ย เอา ไก่ก็พอไก่มัน อยากแห่นแต่ในหมากม่วง อันนี้ก็ได้ อีแหล่หาแต่เหยียบตีนคนได้แหล่เด้อ อีด่างอย่ามาหยาด เอ๊ะ ไก่นี่ก็ เอ้ย มาหาต่อตีนคนได้เดี๋ยวนี้ เบิ่งน้ำในสระก็มันแห้งแล้ว อีแหละ อู้ย ฮ้อนกะดอก สลามไผละกวัดนี่ น้ำสระเฮาสิแห้ง น้ำสระบ่แห้งอยู่เทื่อ มันละบ่ใส มันละขุ่นอยู่ เอา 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 อีแหละ ล้างตีนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ยังมาเลียตีนกัน เมื่อเหยียบตีนหมู่แล้วมาเลียบาดนี้ โอ้ย ได้กลับลงมาล้างใหม่อีกแล้วนี่ หมูเหยียบมาตีนคน เบิ่งดูหมูเถิกน้อยนี่ พอได้ขายแล้วบ่ ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ คือยังโตน้อยแท้ บัดหมูแม่มันมีคือโตใหญ่ อันที่เฮาสิบ่ขายนะมีแต่โตใหญ่ เอ้า หยาตะในบักม่วงกันนี่แหละ เออ ให้เที่ยวมาอันนั้นเหยียบตีนกันอยู่นี่แหละเด้อ อีแหละ อีด่าง หมูเถิกคือมีแต่โตน้อยว่าหมูเถิก สามตัว 1,500 ตัวละ 500 ยังบ่ฮอดเดือน มันฮอดเดือนซะก่อน ต้นเดือนหน้าแล้วเนาะ เล็กพอดี เอ้า แห่นในบักม่วงนี่มักแต่แท้ในม่วงดิบเพิ่นนี่ หมูแม่ปะโตใหญ่เด้ เบิ่งอันลูกอีด่างตัวนั้นตัวน้อยๆเนาะ รอดตายบ่รอดตาย บ่แล้วมันใหญ่เด้หมูแม่ เฮ้อ แซงหมูเถิกหมด เออ ให้เที่ยวมาเลียตีนกันอยู่นี่เด้อ ฮอดบ่พากันออกไปหากินเลย ฮ้อนหลาย หมูตัวนี้เพิ่นนั่นจ่อยกว่าหมู่แล้ว ได้ลูกหลาย เอ๊ะ ไก่ก็พอไก่ได้แล้วนี่ มาเลีย ไปคันสิเข้าไปเลีย เข้าไปเลียในปิดนี่ เข้าไปอยู่บ่ หมูเถิกก็เป็นตัวน้อยหมด หมูแม่ผัดใหญ่หมด หมูแม่เฮาจงเฮ็ดแม่พันธุ์ หมูตัวผู้เฮาจะไปขาย ได้เดือนหนึ่งก็ได้ 500 อันนี้มันยังบ่ฮอดเดือน อันนี้คือมีแต่ตัวน้อย งัวนี่คือตัวบ่ใหญ่ ได้ขุนหมูน้อยแหละ เอา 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 มาเหยียบตีนคนอีกเถอะเด้อ แล้วพี่น้อง ใช้เวลาฮอด 10 นาทีอยู่บ่ ให้อาหารหมูแต่เทื่อก็ได้ เบิ่งฟืนเบิ่งไฟมันแล้วก็เมือแล้วเฮาก็ได้บัดนี้ พากันมากินต้นกล้วยบัดนี้ กินหมดใบเบยก็ได้ ใบมันก็กิน ลูกน้อยเพิ่นก็หามากินนำเขาเด้อ โอ้ย จ้างมาฮ้อนกะดอก หมูน้อยเลี้ยงสิหลายอยู่ สีกจอกจอกจอก เสียงมันสีกใบตอง แหละ มาหาดมมาหาเช็ดซะกันนะ ช็อกโกแลตโตใหญ่เลย ช็อกโกแลตก็ได้ ต้นกล้วยมันแห้วแล้ว เมื่อวานมันยังสด แต่บ่เอาลงมาซะละ หมากหำเดียว